แอป Vibe แอปพลิเคชันใหม่มาแรง ที่มันจะทำให้คุณใช้เวลาเพียงแค่ สิบ วินาที ในการตัดต่อคลิปเพื่อลง ไอ จี หรือว่า TikTok โดยแอป Vibe นี่มีรูปแบบในการตัดต่อคลิปที่มากมาย รวมทั้งมีเสียงเพลงประกอบคลิปโดยไม่ต้องตัดต่อให้เสียเวลา และทั้งเอฟเฟกต์และเสียงเพลงก็จะมีการอัปเดตเข้ามาตลอด เพราะฉะนั้นรับรองว่าคลิปของคุณจะไม่ซ้ำและก็ไม่จำเจแน่นอน โดยขั้นตอนการทำนั้นก็ง่ายแสนง่าย เพียงแค่เลือกเอฟเฟกต์ที่เราต้องการ และกดเลือกรูปภาพ และหลังจากนั้นก็กดบันทึก เพียงแค่ขั้นตอนแค่นี้ก็จะได้วิดีโอสวยๆ มาแชร์แล้วก็มาอวดลงโซเชียลกันได้แล้ว โดยแอป Vibe นั้นสามารถดาวน์โหลดได้ง่ายๆ เพียงแค่พิมพ์ชื่อแอปและดาวน์โหลด และใช้เวลาเพียงแค่ สิบ วิ เพื่อนๆก็จะมีคลิปเจ๋งๆไปลง TikTok ไอ จี แม้กระทั่ง Facebook หรือว่าโซเชียลไหนก็ตามที่เพื่อนๆอยากแชร์ และถ้าเกิดว่าชอบแอปนี้ก็สามารถไปให้ห้าดาว หรือว่าคอมเมนต์ติชมได้ที่หน้าดาวน์โหลด แล้วก็อย่าลืมไปโหลดมาใช้กันนะฮะ กับแอป Vibe แอปที่ทำให้คุณตัดต่อคลิปได้ง่ายๆเพียงแค่ใช้ปลายนิ้ว สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยเนื้อหาที่เราจะมาพูดกันในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตัวละครของโซโล ที่ว่าตัวละครของโซโลในปัจจุบันนี้มันก็น่าคิดนะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ย ความจริงแล้วเขานั้นมีฮาคิราชันอยู่แล้วหรือเปล่า เพราะว่าโดยความที่ว่าเนื้อเรื่องในปัจจุบันนี้ก็จะมีเรื่องราวมากมาย ที่มันอาจจะเป็นคำใบ้หรือว่าอาจจะเป็นการบอกนะว่าโซโล เขานั้นอาจจะเป็นหนึ่งหนึ่งคนที่มีความสามารถของฮาคิราชันก็เป็นได้นะฮะ โดยจากเนื้อเรื่องในปัจจุบันนี้ในภาควาโนะในตอนล่าสุด หลังจากที่โซโลนั้นเห็นแขนของคิคุนั้นตกลงมาแล้วก็จะเห็นนะว่าโซโลนั้นก็จะมีอาการโกรธแล้วก็มีความจริงจังต่อการต่อสู้พอสมควร และจู่ๆในตอนนั้นเองจู่ๆแผ่นดินไหวนั้นก็เกิดขึ้นมา ซึ่งเหตุการณ์แผ่นดินไหวในครั้งนั้นก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ไคโดทำการยกเกาะโอนิกาชิมะขึ้นมาเพื่อจะไปที่เมืองหลวงดอกไม้ ซึ่งจากเหตุการณ์นั้นบุ๊กนั้นก็ทักขึ้นมานะว่า ที่แผ่นดินไหวขนาดนี้โซโลนั้นใช้ฮาคิราชันหรือเปล่า แต่ว่าจากเหตุการณ์นี้มันก็จะเป็นแค่การเข้าใจผิดเท่านั้นนะฮะ แต่ว่าจากเนื้อเรื่องก่อนหน้านี้ก็จะได้มีการสังเกตนะว่า ในตอนที่ใช้ฮาคิราชันเราก็จะเห็นนะว่าลูฟี่เนี่ย ในตอนที่ใช้ฮาคิราชันนั้นก็จะมีฉากซูมเข้ามาที่ตาใช่ไหมฮะ ซึ่งในฉากของคนที่ใช้ฮาคิราชันนั้นก็จะมีฉากประมาณนี้ และในตอนก่อนสองปี time skip ที่หมู่เกาะชามันดี้ ในตอนที่เรลี่นั้นปรากฏตัวออกมาแล้วก็ใช้ฮาคิราชัน ในตอนนั้นก็จะมีฉากซูมเข้าไปที่ตาของเรลี่เหมือนกันนะฮะ ซึ่งในตอนที่โซโลนั้นใช้ดาบเอ็นมาในตอนแรก ในตอนนั้นโซโลนั้นก็โดนดูดพลังไปจนแขนนั้นลีบ ซึ่งในตอนนั้นเองก็จะมีการซูมเข้าไปที่ตาของโซโลนะฮะ โดยฉากตาของโซโลในตอนนั้นก็จะมีความเหมือนการใช้ฮาคิราชันอย่างมาก มันก็เลยเกิดคำถามขึ้นมานะว่าโซโลเนี่ย ในตอนนั้นเขาได้ใช้ฮาคิราชันหรือเปล่า เพราะว่าหลังจากนั้นเราก็จะไม่เห็นนะว่าโซโลเนี่ยโดนดาบเอ็นมานั้นดูดพลังอีกเลย และจากคำพูดก่อนหน้านี้นะว่า นอกจากโคสกิโอเด้งที่เคยใช้ดาบเอ็นมา หลังจากนั้นก็ไม่เคยมีใครใช้ดาบเล่มนี้ได้อีกเลย มันก็เลยน่าคิดขึ้นมานะว่าโซโล เขานั้นเป็นหนึ่งในคนที่มีความสามารถเหมือนโคสกิโอเด้ง หรือก็คือนักดาบที่มีฮาคิราชันหรือไม่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าโซโลนั้นมีฮาคิราชันจริงๆมันก็จะน่าสงสัยนะว่า ถ้าเกิดว่าโซโลนั้นมีฮาคิราชันทำไมเขาถึงไม่เคยใช้เลย ซึ่งนั่นก็อาจจะเป็นเพราะว่าบทนะฮะที่อาจจะต้องให้ลูฟี่นั้นมีความเด่นกว่าเพราะว่าถ้าเกิดจู่ๆหลังสองปี time skip ลูฟี่ที่มีฮาคิราชันแต่ว่าจู่ๆโซโลนั้นก็มีฮาคิราชันขึ้นมาเนี่ยมันก็จะดูโหลแล้วก็แปลกไปสักหน่อย เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ได้มีการปูมาแล้วนะว่า คนที่มีคุณสมบัติแห่งราชันหรือว่าฮาคิราชันนั้นมีอยู่น้อยมาก แต่ว่าถ้าเกิดจู่ๆเปิดตัวมา กลุ่มหมวกฟางนั้นดันมีฮาคิราชันหนึ่งสองคนมันก็จะดูไม่ใช่นะฮะ และนอกจากนี้เนื้อเรื่องนั้นก็ได้มีการบอกไว้นะว่า โซโลนั้นถนัดฮาคิเกาะส่วนลูฟี่นั้นถนัดฮาคิราชัน ซึ่งเรลี่นะเคยบอกเอาไว้นะว่า ส่วนใหญ่คนที่ฝึกฮาคินั้นจะฝึกทีละสาย เพราะว่าการที่จะแข่งฮาคิทั้งสามสายโดยทีเดียวเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ยากลำบากเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นนี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลนะว่าถ้าเกิดว่าโซโลนั้นมีฮาคิราชัน ทำไมก่อนหน้านี้เขาถึงไม่เคยใช้มันเลย และนอกจากนี้ก็ยังมีคำพูดแปลกๆโซโลนะฮะ ที่หลายๆคนนั้นก็น่าจะเอะใจกับคำพูดนี้ของเขานั่นคือ ในตอนเกาะเงือกที่ลูฟี่นั้นใช้ฮาคิราชันออกมาโซโลนั้นก็ได้บอกนะว่า ถ้าเกิดว่าแค่นี้ทำไม่ได้เห็นทีก็คงต้องเปลี่ยนตัวกัปตัน ซึ่งจากคำพูดในตอนนั้นก็ดูเหมาะเป็นโซโลดีนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดมาดูกันอีกทีมันก็จะน่าสนใจนะว่าโซโลเนี่ย พูดแบบนั้นขึ้นมาเพราะเขานั้นก็มีฮาคิราชันหรือไม่ อารมณ์ประมาณว่าถ้าเกิดลูฟี่นั้นใช้ฮาคิราชันนั้นไม่ดีเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวเขาจะแสดงให้ดูเองว่าฮาคิราชันของจริงเนี่ยเขาใช้กันยังไง และนอกจากนี้ตัวละครของโซโลนั้นก็จะมีความคล้ายคลึงกับเรลี่เป็นอย่างมาก ซึ่งเรลี่นี่ก็จะเป็นรองกัปตันของกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์ แถมยังเป็นอาจารย์ในการสอนฮาคิกับลูฟี่อีกด้วยนะฮะ ซึ่งเรลี่นี่ก็จะเป็นหนึ่งในคนที่มีฮาคิราชัน เพราะฉะนั้นโซโลที่เป็นหน่วยต่อสู้ของกลุ่มหมวกฟางนั้นก็น่าจะมีโอกาสนะฮะ ที่เขานั้นอาจจะเป็นหนึ่งในคนที่มีฮาคิราชันก็เป็นได้ และด้วยความที่ว่าในปัจจุบันนี้ภาควาโนะ มันก็เหมือนกับว่าจะเป็นภาคของโซโล ที่ตัวละครของโซโลนั้นจะมีความเด่นในด้านนี้นะฮะ และนอกจากนี้ในมังงะในตอนที่ เก้าเก้าเจ็ด โซโลนั้นก็ได้ประกาศนะว่าเขามาที่นี่เพื่อจัดการไคโด เพราะฉะนั้นก็น่าจะพอเห็นกันแล้วนะว่า โซโลในภาควาโนะนั้นน่าจะมีบทเด่นขนาดไหน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจู่ๆในภาควาโนะตัวละครของโซโลเนี่ย เนื้อเรื่องนั้นจะได้มีการเปิดเผยมานะว่าโซโลนั้นมีฮาคิราชันขึ้นมา ผมคิดว่าเรื่องราวพวกนี้มันก็จะไม่น่าแปลกใจเลยนะฮะ เพราะว่ายังไงซะตัวละครของโซโลนั้นก็เป็นตัวละครที่เท่แล้วก็เด่นอยู่แล้ว และยิ่งภาควาโนะที่เป็นภาคของโซโลด้วยเนี่ย มันก็ยิ่งเหมือนกับว่าจะเป็นการดันบทของโซโลเพิ่มเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่ามันน่าจะมีโอกาสสูงพอสมควรฮะ ที่โซโลในปัจจุบันนี้น่าอาจจะมีฮาคิราชันแล้วก็เป็นได้ โอเคและเนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือว่าคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวผมจะไปอ่านอย่างแน่นอน ส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ